หมูหมักกระเทียมทอด กินกับข้าวเหนียวค่ะ อันนี้คือเศษกระเทียมนะคะ นี่เป็นก้อนๆเนี่ย ใส่แป้งแล้วก็ทอดไปด้วยกันให้มันหอม หมูทอดกระเทียมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหลืองอร่ามน่ากินมากค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ หมูคือหมูที่ทอดกระเทียมค่ะ หั่นแล้ว กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกำลังนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ นึ่งข้าวเหนียว นึ่งแบบบ้านเฮานะคะ บ้านนี้ชอบกินข้าวเหนียวตำแจ่วหรือว่าแจ่วพริกป่นบีบบักนาวค่ะ กินกับหมูทอด เขามีหลายหม้อเลยค่ะ ผู้กินข้าวขาว ผู้กินข้าวกล้อง แกงเห็ดใส่ปลา ใส่สายบัวรวมกันค่ะ เป็น3อย่าง ปลาแม่ไข่อีกแล้วค่ะ แกงแบบลาวๆอีสานเราค่ะ ต้มซี่โครงหมูใส่มะระค่ะมะระหั่นแล้วแช่น้ำส้มไว้ค่ะ วันนี้จะเอาพริกแกงลงทีหลัง เพราะว่าถ้าเอาพริกแกงลงก่อนแล้วมันฉุนพริก พริกมันฉุนเราก็เลยต้องเอาอันนี้ลงก่อนค่ะ ถ้าเอาพริกลงเลยนี่มันจะฉุนมากเลย ฉุนแบบทั้งจามทั้งไออ่ะ ก็เลยต้องเอาอันนี้ลงก่อนแล้วปรุงทีหลัง เนี่ยค่ะ พริกแกง ส่วนเห็ดก็ใส่ลงไปเลย เพราะว่าปลาเอาลงแป๊บเดียวมันก็ได้ ปลาแม่ไข่ค่ะ ไข่เต็มท้อง ไข่เต็มท้อง แกงแบบอีสาน ต้มแบบอีสานนี่แหละค่ะ แบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ซดน้ำฮ้อนๆ วันนี้บีบมะนาว ใช้มะนาวแทนมะขาม เปรี้ยวมะนาว กินมะขามบ่อยแล้ว ต้มใส่ยอดมะขามบ่อยแล้ว วันนี้เปลี่ยนจากใบมะขามมาเป็นมะนาว ปลาไข่เต็มท้องค่ะ ดูดิ ตัดชิ้นเล็กบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีไข่ ปลามันมีไข่ มันก็เลยต้องใส่แบบนี้ค่ะ ต้มยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะ เสียงพัดลมนะคะ ดังดัง เสียงพัดลมวือๆ ต้มทีไรก็อร่อยทุกที เนี่ยค่ะ ต้มปลาดับด้วยกะเพรา บีบมะนาวราดไปเลย ใช้มะนาวแทนมะขามเปียก เปลี่ยนจากใบมะขามอ่อน ดูชิ้นปลาค่ะ ไข่เต็มท้อง ค่ะ เป็นอันว่าจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ วันนี้มีต้มปลาหรือว่าแกงปลาบ้านเฮาค่ะ มีต้มจืดมะระค่ะ ต้มปลาแม่ไข่ค่ะ เต็มท้องเลยค่ะ ไข่ มีแต่ไข่ปลาค่ะ แซ่บนัวเทิงหอมค่ะ แกงใส่ทุกอย่างค่ะ รวมมิตรไปเลยค่ะ แกงลาวอีสานบ้านเฮาค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ คนทุ่งกุลาเนาะค่ะ ฝากช่องไว้คือเก่าเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นอยู่ยุโรป อเมริกาเนาะค่ะ ประเทศลาว ประเทศไทย ทุกคนที่ติดตามเนาะค่ะ ฝากช่องเล็กๆ ไว้ให้นำแหน่เด้อค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ